สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะสูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์ที่3พฤศจิกายน2566นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่นะคะเนาะ สำหรับ งวดนี้นะคะ เลขเซียนสมุทรสาครเพิ่นกะจะจัดให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเป็นทีนาเสียดายคักเนาะค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรสาครเฮาออกกลับหัวเนาะค่ะคุณผู้ชมเลขที่เซียนจัดให้เนาะค่ะ เลข5น้อยปกติเลขที่เซียนจัดให้คือ39เนาะค่ะเลขออกกลับหัวเป็น36เนาะค่ะคุณผู้ชม เซียนจัดให้79เลขก็ออกกลับหัวเป็น67เนาะค่ะ เป็นโตเน้นจังๆคือกันเนาะค่ะสำหรับ79ถ้าผู้ใดได้กลับหัวไว้ระหว่างเลข6กับเลข9นะคะก็คงจะได้โชคได้มานคือเก่านะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชม เลขจับคู่งวดนี้นะคะ ถ้าลุ้นกันเนาะค่ะว่าเลขของเซียนเฮาจะแตกรั่วๆเขารั่วตรงๆจังๆไปจนฮอดลาวพัฒนาบ่เนาะค่ะสำหรับ เลขงวดวันศุกร์นี้จะได้เป็นตัวใดแบบใดให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะเซียน วันนี้ได้ฤกษ์ดีตามสูตรหวยรายวันฝากเป็นช่องเราอีกแล้วนะคะเซียนโหงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรออกกลับหัว
ครับ ครับ
หลายน้อยเลยนะคะเซียนเข้าจังๆแต่ว่าออกกลับหัวงวดที่ผ่านมา
ใช่
งวดนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะคะเซียนสำหรับเลข6กับเลข9งวดที่ผ่านมาใครได้กลับหัวไว้ก็คงจะได้โชคได้หมานเหมือนเดิมแต่ว่าสายวิ่งสายรูดของเซียนก็มาจังๆนะคะ
ครับ
งวดนี้
ครับ
เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยค่ะเซียนงวดนี้
1 3 6 8
มี3มี6แล้วก็มี8ค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ
จับคู่ก็มี06
จับคู่มี06ค่ะ
08
08ค่ะ
16
แล้วก็16ค่ะ
18
แล้วก็18ค่ะ
แล้วก็ 86
แล้วก็86ค่ะ
แล้วก็83
แล้วก็83ค่ะ
ครับ
6ชุด6หางเหมือนเดิมนะคะเซียน แล้วก็เลข3ตัวค่ะเซียน
สามตัวมี083
อะไรมั้งนะคะเซียน
083
083ค่ะ
แล้วก็386
386ค่ะ
แล้วก็618
แล้วก็อะไรนะคะเซียนไม่ค่อยชัด
618
618ค่ะ <coughs> โอ้ยขอไป แล้วก็มี3ชุดเหรอคะเซียนอะไรคะ
ครับมี3ชุดครับ
อ๋อมี3ชุด3หางนะคะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
เลขวิ่งเลขวินของเซียน3ตัวมี3มี6มี8แล้วก็จับคู่ได้6ชุด6หาง มี06 08 16 18 86แล้วก็83ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวเซียนจัดให้3ชุด3หางคือ083 386แล้วก็618ถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
เน้น61
เน้นไปที่16นะคะเซียน
16กับ18แล้วก็ 38
1 มี16มี
83
18แล้วก็83ค่ะเซียน3ชุดนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวค่ะเซียน
3ตัวเน้นไปที่083
3ตัวเน้นไปที่083ค่ะเซียน
ครับ
เม็ดเดียวหางเดียว
อัน สองเนี่ยห่างเดียวนะ
ค่ะหนังเดียวเน้นๆนะคะเซียนสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์ที่3พฤศจิกายนก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราเข้ามาแตกรัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะสำหรับหวยรายวัน งวดนี้มีเลขพิเศษไหมคะเซียนได้ฝันต่องวดหรือยังคะ
ครับผม งวดนี้ก็ พันอยู่
ค่ะ เลขพิเศษให้ไหม
พัน เลขพิเศษมี ดูก่อนก็
ค่ะ
อะไร เอา374
ตัวเดียว374ค่ะ
ครับ
เม็ดเดียวหางเดียวนะคะเซียน
ครับ
เดี๋ยว ถ้าคนไหนที่ชอบเลขพิเศษกับเซียนชุดนี้ก็ตัดเล่นได้เลยนะเซียนเนาะ
ครับ
ก็จะมี73กับ74 2ชุด2หางแล้วก็อีกหางหนึ่งก็คือ34นะเซียนถ้าตัดเล่นก็
ครับ
ชุดนี้ดอกจันไว้เลยนะคะเป็นเลขพิเศษที่เซียนชอบที่สุดใน
ครับ
บรรดา3ตัวนะเซียนเนาะเลข3ตัว
ครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่เด่นที่สุดค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนกลับเข้ามาแตกรัวๆค่ะเซียนท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับ ครับขอให้ FC ของซ่อมแพ้พาลอยซกซกหมาหมาเฮงเฮงปังปัง นะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขของเซียนแตกรัวๆเข้ารัวๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรบารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินแล้วนะคะเลขของเซียนสมุทรสาครงวดนี้เซียน confirm ให้นะคะ6ชุด6หางคือเก่าสำหรับเลข2ตัวนี่ค่ะมี06 08 16 18 86แล้วก็83นะคะเซียนเน้นให้แค่3ชุด3หางคือ18 16แล้วก็83เน้นๆนะคะสำหรับเลข3ตัวงวดนี้เซียนจัดให้รวมทั้งเลขพิเศษเป็น4ชุด4หางคือ083 8แล้วก็386แล้วก็618นะคะ เซียนเน้นให้083เม็ดเดียวสำหรับเลขสูตรคำนวณนะคะเลขพิเศษเซียนเน้นหนักให้หลายกว่าหมู่คือ374เพิ่นว่าเพิ่นมักหลายกว่าหมู่เนาะค่ะสำหรับเลขพิเศษนี่จะเป็นเลขความฝันที่เซียนฝันเน้นๆเพิ่นก็จะมักลงให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาสำหรับสูตรหวยรายวันนำนะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาสูตรหวยรายวันก่อนในงวด วันศุกร์ที่3พฤศจิกายนนี้นะคะ ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดนี้ทั้งช่องก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ